อ่ะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พามาดูการสมัครเข้ากลุ่ม Facebook สร้างตัวตน ขายออนไลน์ และเติบโตไปด้วยกัน by eTouch UTCC ครับ ก็วิธีการเข้าถึงกลุ่มนี้เนี่ย เข้าได้หลายวิธีนะครับ สามารถเข้าได้ด้วยลิงก์ก็ได้นะที่มาจากกลุ่ม เมื่อถ้าคุณได้รับลิงก์นี้คุณจะยังไม่สามารถที่จะเข้ากลุ่มได้ ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ขั้นต่อไปก็ต้องเข้ามาด้วย Facebook นะ Facebook ของเรา แล้ว search ครับ search คำนี้ สร้างตัวตน search คำนี้เลยครับ หรือให้เข้ามาด้วยลิงก์นี้ก็ได้ครับ ลิงก์นี้ก็ได้ครับ ผมซูมให้นะ ก็สามารถเข้าได้หลายวิธีนะครับ ก็เข้ามาที่กลุ่มเนี่ย แล้วก็พิมพ์เลขเข้าไป 6433619 96515319 ก็คือ copy ลิงก์เนี้ย แล้วไปวางไว้ใน URL นะครับ หรืออีกอันหนึ่งคือเราเข้าไปที่ Facebook จะด้วยบน PC หรือว่าบนมือถือก็ได้ iPad อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็พิมพ์ว่าสร้างตัวตนขายออนไลน์เติบโตไปด้วยกัน by eTouch UTCC หรืออันสุดท้ายคือ ก็เข้าไปที่ลิงก์ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ไว้นะครับ ซึ่งบางทีลิงก์นี้มันอาจจะเป็นวิดีโอไลฟ์สดอะไรบางอย่างนะฮะเข้ามาเมื่อเข้าทางช่องทางใดช่องทางหนึ่งเนี่ยถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกเขาจะเขียนว่าให้สมัครเข้าร่วมกลุ่ม แต่ก่อนที่จะเข้าร่วมกลุ่ม แนะนำให้ไปอ่านข้างล่างก่อนนะครับ ข้างล่างมีกฎของกลุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวลองซูมนะ สมาชิกที่เข้าร่วมกลุ่มนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็น 1 เป็นลูกค้าของบริษัท eTouch 2 เป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าปัจจุบันนะอัน1คือเป็นลูกค้าปัจจุบัน อัน2คือลูกค้าเก่านะครับ อันที่3คือเป็นลูกศิษย์นะฮะหมายความว่าเคยเรียนหลักสูตรใดๆก็แล้วแต่กับอาจารย์ของบริษัท eTouch นะครับ แล้วก็อันที่4เป็นผู้ที่ได้รับเลือกหรือว่าได้รับเชิญจากแอดมินนะซึ่งจะเข้ามากรณีไหนก็แล้วแต่นะฮะขอให้ท่านเนี่ยกรุณาไปสมัครสมาชิกที่แบบฟอร์มนี้ด้วยครับกรอกข้อมูลที่ฟอร์มนี้นะฮะแล้วก็หลังจากทำข้อ2แล้วเนี่ยรบกวนไปอ่านข้อ3นิดนึงข้อ3คือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับในนี้จะมี detail ที่บอกว่าเราอาจจะส่งอีเมลในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเนี่ยไปให้ท่านในบางโอกาสนะครับ เพราะนั้นเน้นย้ำสิ่งที่สำคัญคือข้อที่1ต้องเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ ต้องเข้าเงื่อนไขนี้นะอันที่2คือถ้าไม่เข้าเงื่อนไขข้อที่1เนี่ยขอให้เข้ามากรอกฟอร์ม จริงๆแล้วกลุ่มที่เข้าเงื่อนไขข้อที่1ก็ขอให้มากรอกฟอร์มเหมือนกันนะครับ เพื่อผลประโยชน์ของท่านเอง เวลาที่ เรามีสิ่งที่อยากจะติดต่อท่านด่วนๆเนี่ยบางทีเราโพสต์เข้าไปในกลุ่มแล้วมองไม่เห็นเนาะเราก็จะส่งอีเมลไปในเรื่องที่มันสำคัญสำคัญนะครับกรุณากรอกฟอร์มกันด้วย แล้วก็อันที่3ก็ เอาไว้อ่านเล่นๆดูได้ครับเป็นเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะ นะครับเมื่อเราอ่านศึกษาทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มสีฟ้าตรงกลางๆได้เลยคือเข้าร่วมกลุ่มครับ พอเราเข้าร่วมกลุ่มมันก็จะถามคำถามตามหัวข้อเมื่อกี้นะครับ ว่าคุณเข้าร่วมกลุ่มเนี่ย คุณต้องตอบคำถามตามนี้เดี๋ยวผู้ดูแลเขาจะได้ กดอนุมัติให้นะครับ ข้อหนึ่งเขาถามว่าท่านเป็นสมาชิกกลุ่มใดตอนนี้ผม อาจจะกรอกว่าผมไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มใดเลย นะครับแล้วผมจะไปทำตามกฎข้อที่2ผมก็บอกชื่อไป เชฟแพนด้านะฮะ ขอทราบรายละเอียดถ้าเกิดว่าท่านเป็นสมาชิกกลุ่มที่เคยอบรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็กรอกเข้าไปถ้าเกิดไม่เคยก็พิมพ์ว่าไม่เคยนะครับ กฎของกลุ่ม เรายอมรับหรือเปล่ามี3ข้อก็คือกฎเมื่อกี้นะ กดยอมรับไป เสร็จแล้วกดส่งครับ เพียงเท่านี้เองเราก็ รอให้เจ้าหน้าที่มาอนุมัติให้ท่านก็จะสามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มนี้แล้วก็ ค้าขายออนไลน์เรียนรู้ไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกัน นะครับด้วยในกลุ่มนี้เราก็จะมีกูรูมากมายนะเป็นทั้งมีทั้ง Alibaba Certified Trainer นะครับแล้วก็มี เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญในการทำงานกับระบบนะฮะก็คือน้องๆของเราที่ดูแลลูกค้า บนแพลตฟอร์ม Alibaba นั่นแหละนะครับแล้วนอกจากเรื่องของ Alibaba แล้วเนี่ยเรายังโฟกัสในเรื่องของ e-commerce ต่างๆพาพวกท่านเนี่ย ไปค้าขายกันอย่างจริงจังและเติบโตไปด้วยกันประสบความสำเร็จไปด้วยกันบน โลก e-commerce นะครับ นะเพราะนั้น ก็ขอเรียนเชิญเข้าร่วมกลุ่มกันมานะครับโดยเฉพาะสำหรับลูกค้าปัจจุบันลูกค้าเก่าและลูกศิษย์ของบริษัท eTouch ท่านได้สิทธินั้นในทันทีนะครับเรียนเชิญครับ